สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการซ้อนภาพนะคะ เป็นการซ้อนภาพ อย่างเช่นเราต้องการที่จะเอาภาพมาไว้ข้างหลังอีกภาพหนึ่งนี้นะคะ เทคนิคนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเอาไปใช้ วิธีการทำป้ายตัวแทนของลูกค้านะคะ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ วิธีการเปิดไฟล์ ก็คืออันนี้จิ๊บลืมบอกว่าจิ๊บทำใน photoshop cs6 นะคะแล้วก็ไปที่ ไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ Open แล้วก็ไปที่แฟ้มที่เราเก็บงานไว้นะคะ ก็จะมีงานตัวป้ายนะคะ ป้ายแล้วก็รูปนะคะ ที่เราต้องการจะใส่ ก็ ติ๊กแล้วก็กด Open นะคะ แต่อันนี้ของจิ๊บเปิดมาแล้วนะคะ ก็เปิด Open ก็จะได้แบบนี้ ลักษณะของ หน้าต่างของ photoshop cs6 นะคะ มันจะเป็นของลูกค้าบางท่านอาจจะเป็นแบบเปิดมาแล้วหาไม่เจอ2ไฟล์ จริงๆแล้วมันอยู่2ไฟล์แบบนี้นะคะ เนี่ยกดแบบนี้ก็คือมา แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานลำบากเราอยากจะ ดึงให้มันออกมา ก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ กดคลิกขวา คลิกขวา คลิกซ้ายนะคะโทษทีคลิกซ้ายแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะคะ คลิกกดตรงนี้ก่อนนะคะ กดแล้วก็ คลิกซ้ายแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็ได้รูปที่เราต้องการจะใส่ในป้ายนะคะ โอเค ให้เป็นในลักษณะ ลูกศรแบบนี้นะคะ สีดำแบบนี้ก็คือ ดึง ภาพที่เราต้องการจะใส่นะคะ มาที่ป้ายนี้นะคะ จะเห็นว่า <laughs> มันปิดบังป้ายหมดเลยใช่ไหม เอา ถ้าปิดบังป้ายแบบนี้นะคะ เอาวิธีง่ายๆเลยก็คือลบไปก่อน กด delete ที่ คีย์บอร์ดได้เลยนะคะ กด delete ที่ คีย์บอร์ด ทีนี้เนี่ยเรามาดูขนาดป้ายก่อน ไปที่ข้างบนนี้นะคะ ดูที่เมาส์นะคะ ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ คลิกขวานะคะ คลิกขวา image size นะคะ ตัวนี้นี่ภาพอยู่ที่ 1,369 พิกเซลนะคะ เราปรับให้มันลดลงไหม ปรับให้มันลดลงเหลือประมาณ 500 นะคะ ตัว height หรือความสูงเนี่ยมันจะปรับตามขนาดความกว้างที่เรา กำหนดตัวลิงก์ตัวนี้ให้มันกำหนด ขนาดให้มัน เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติ๊กออกเนี่ย มันก็จะกำหนดไม่เท่ากันนะคะ ก็กดตรงนี้เพื่อให้มันเท่ากัน นี้เนี่ยเราปรับที่ 500 นะคะ 500 ความละเอียดนะคะ resolution อยู่ที่ 72 กดโอเค ทีนี้ภาพตัวนี้ก็จะเล็กลงแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือนี้นะคะ ก็คือที่เราใช้อยู่นี่ดึงลากมาเลย ลากมาก็ยังใหญ่อยู่ ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้นะคะ ก็ไปที่มุมของสี่เหลี่ยมด้านบนบนนี้นะคะ เพื่อที่จะทำการย่อภาพนะคะ เวลาย่อภาพเนี่ย เอาเมาส์นะคะจะชี้ตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนเครื่องหมายที่เป็นเหมือนยืดขนาดแบบนี้นะคะ ตรงมุมนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็กดชิปที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ใช้เมาส์ซ้ายนะคะ ลากลงมานะคะ ลากลงชิปแล้วก็กดเมาส์ซ้ายแล้วก็ลากลงมานะคะ ให้พอให้คิดว่าขนาดมันโอเค แล้วก็ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดนะคะ จากนั้นก็กด enter ทีนึงนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าโอเค เราเอาขนาดนี้นะ อะไรแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของ layer นะคะ layer ป้ายอยู่ข้างล่างนะคะ เราต้องการให้ layer ป้ายขึ้นมาอยู่ข้างบน เราก็คลิกซ้ายนะคะ คลิกซ้าย แล้วก็ลากขึ้นมานะคะ ลากขึ้นมาไว้ข้างบนแบบนี้ เราก็จะได้รูปลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว โอเค ทีนี้เราจะต้องการใส่ชื่อนะคะ ชื่อ Line IG Facebook เบอร์โทร รหัสอะไรพวกนี้เนี่ย เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการทำ ก็นั่นก็คือตรงนี้เลยนะคะ ตัว T ตัวนี้เลย กดไปปุ๊บเราก็ไปติ๊ก เราก็จะได้ตัวเมาส์เราก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับช่องเอาไว้ให้เราพิมพ์นะคะ แล้วก็ไปติ๊กตรงที่ในส่วนที่เราต้องการจะพิมพ์ อย่างเช่นตรงนี้ ชื่อเมจิกนะคะ เมจิก โอเค ทีนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เข้าไปอยู่ในช่องที่เราต้องการให้มันอยู่นะคะ จะทำยังไง เราก็ใช้เครื่องมือในการmove มันนะคะ move มันคือเคลื่อนย้ายมันด้วยเครื่องมือนี้ เหมือนเครื่องมืออันแรกที่เราใช้ในการย้ายรูป เราก็มาจับที่ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ย้ายมานี่นะคะ ทีนี้เนี่ยตัวหนังสือมันใหญ่เกินไปทำยังไงนะคะสำหรับมือใหม่ที่ไม่ค่อยได้จับ Photoshop แบบอยากแบบ เอาเร็วๆง่ายๆ เสร็จไวไม่ต้อง เปิดเครื่องมืออะไรยุ่งยากนะคะ ให้ทำวิธีเหมือนการย่อภาพเมื่อกี้นั่นก็คือไปเอาเมาส์ไป แตะที่มุมอย่างนี้นะคะ แล้วก็คีย์บอร์ดกดชิปที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็กด คลิกซ้ายนะคะ ที่เมาส์นะคะ ทำพร้อมกันแล้วก็ดึงลงดึงลงนะคะ ให้ได้ขนาดที่ต้องการแล้วกด enter 1ที แล้วก็ทำการ move มันนะคะ โอเคได้แล้ว ทีนี้ เราต้องการที่จะ เพิ่มลายนะคะ เพิ่มลาย แล้วก็ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะคะ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ ตัว T ตัวนี้นะคะ ที่เป็นเมจิก ดึงลงมาที่แผ่นกระดาษเนี่ยค่ะ แผ่นกระดาษตรงนี้ อันที่ข้างๆถังขยะนะคะ ปุ๊บ เราก็จะได้เป็นการ Copy นะคะ เป็นการ Copy แล้วก็ใช้เครื่องมือ Move นะคะ Move ลงมา Move ลงมา ดึงลงมาเลยอย่างนี้นะคะ ทีนี้ มันยังเป็นคำว่าชื่อ Magic อยู่ เราจะเปลี่ยนชื่อมันนะคะ ให้มันกลายเป็นลายนะคะ เป็นลายแบบของเรา เราก็ไปที่ตัว T เหมือนเดิมนะคะ เอาตัว T มาแล้วก็มาติ๊ก ติ๊กแล้วก็พิมพ์ Magic Magic Design จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Move เครื่องมือ Move มานะคะ โอเค ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนครบ แค่นี้ก็ได้ป้ายตัวแทนที่สุดสวยงาม ภาพคมชัด แล้วก็ดู เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ ถ้า เราใช้วิธีนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ ไฟล์นี้สามารถ เซฟเก็บเอาไว้เป็นต้นแบบก็ได้ อย่างเช่น เราต้องการที่จะทำแบบนี้กับป้ายกับ รูปอื่นๆ อย่างนี้นะคะ เราก็เซฟไฟล์นี้เนี่ยเป็น ไปที่ Save As นะคะ Save As แล้วก็ เซฟเป็น Photoshop นามสกุล PSD นะคะ เป็น PSD อย่างนี้นะคะ แล้วก็กด Save กด Save เราก็จะได้ ลองปิดดูนะคะ ลองปิดดูก่อน ปิด แล้วลองเปิด ก็จะเป็น งานที่เป็น PSD ตอนแรกเนี่ยเป็นไฟล์ภาพธรรมดาใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็น PSD เราลองเปิดออกมานะคะ เปิดออกมา ถ้าหน้าต่างมันเล็กแบบนี้นะคะ มาที่มุมนะคะ มาที่มุม แล้วก็ใช้เมาส์ซ้ายนะคะ ดึงแล้วก็ลากอะค่ะให้มันได้ขนาด โอเค มันได้ขนาดแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นงานที่ ลูกค้าสามารถเอาไปแก้ไขทีหลังได้ เปลี่ยนเป็นรูปคนอื่นก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำใหม่นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ เปลี่ยนชื่อเป็น ส้ม ส้มนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ย รูปก็มาไว้ตำแหน่งเดิมนะคะ เปลี่ยนรูปใหม่แล้วมาไว้ตำแหน่งเดิม แล้วก็ทำการเซฟเป็นไฟล์ภาพไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตัวนี้ พอทำตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทำตัวนี้เสร็จแล้ว เซฟเป็น ตัวแทน 1 นะคะ ตัวแทน 1 แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลด้วย เราต้องการให้เป็นไฟล์ภาพใช่ไหมคะ เราก็ไปที่ เป็นนามสกุล PNG ก็ได้ หรือเป็นนามสกุล JPEG ก็ได้นะคะ งั้นลองมาเป็น JPEG ดูนะคะ เซฟไป1ทีนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยเราต้องการจะเปลี่ยนภาพ แล้วก็เอาภาพอื่นมาใส่นะคะ สมมติว่าเราดึงภาพอื่นมาใส่ โอเค เราดึงภาพอื่นมาใส่ สมมติว่าอันนี้เป็นภาพอื่น นะลายมือไม่สวยมากนะคะ แล้วก็ พอได้ภาพอื่นมาแล้วเนี่ย เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ เปลี่ยนชื่อเป็นชมพู ชมพูนะคะ ชมพู ลายก็เปลี่ยนด้วย ลายเปลี่ยนด้วย แล้วก็ไปที่ตัว move นะคะ แล้วก็ ไปติ๊กที่ เอาตัว move ไปติ๊กที่ตัว Magic นะคะ แล้วก็ไปที่ ตัว T เหมือนเดิม เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ เปลี่ยนลายใหม่นะคะ นี้ เราก็ save as นะคะ เปลี่ยนนามสกุลเป็น JPEG ทีนี้เราก็จะได้ ป้ายตัวแทน2ป้ายแล้วนะคะ มีป้ายตัวแทนที่เป็นอันนี้ เป็นนี้นะคะ จะดูได้ว่าเป็นรูป เป็นไฟล์รูปภาพแล้วก็คือตรงนี้ ไม่มี layer อื่นๆนะคะ เป็นเดี่ยวๆ แล้วก็อีกป้ายหนึ่งที่ทำเมื่อกี้นะคะ เป็นป้ายตัวแทน แบบนี้นะคะ Move ได้นะคะ เป็นไฟล์เดียว ทีนี้ จะบอกว่า ตัวหนังสือมันไม่สวยนะคะ อะไรอย่างนี้ ตัวหนังสือไม่สวย เราจะวิธีการเปลี่ยนตัวหนังสือหรือเปลี่ยนสีตัวหนังสือเนี่ยทำยังไงใช่ไหมคะ ก็ไปที่ตัว T นะคะ ไปที่ตัว T สำหรับคนที่ เพิ่งเคยใช้ Photoshop ครั้งแรกนะคะ ไปที่ตัว T แล้วก็ จะได้เครื่องตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ติ๊ก แล้วก็คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกซ้าย ลาก ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็คลิกซ้ายลากนะคะ ลากแล้วก็ จะเห็นสีข้างบนเป็นสีเขียวนะคะ นี่ก็คือสีของตัวหนังสือเราจะอยู่ข้างบน หรือว่าถ้าคนที่ เปิด Windows Character เอาไว้ข้างๆอยู่แล้วก็จะเห็นสีอยู่ด้านนี้เหมือนกันนะคะ มีข้างบนแล้วก็ข้างๆด้วย จะเปลี่ยนตรงไหนก็ได้ก็เหมือนกันนะคะเปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วก็เอาเมาส์นะคะ เมาส์ซ้ายนี่ลากเลย ลากหาสีที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราต้องการสีชมพู ไปโทนสีชมพูหน่อย เอาอ่อนๆเลยนะ อ่อนๆ ไปก็เลื่อนไปนะคะ ใช้เมาส์ซ้ายเลื่อนนะคะ กดโอเค ก็จะได้สีชมพูแล้ว โอเค ฟอนต์ไม่สวยอะฟอนต์ไม่สวยทำยังไง ก็คลิกขวา คลิกซ้ายนะคะ ชอบติดคลิกขวาเรื่อยเลย คลิกซ้ายนะคะ ซ้ายแล้วก็ลาก ลากก็เป็นดำอย่างนี้ ซ้ายตรงนี้ ซ้าย ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลาก แล้วก็ เปลี่ยนตัวหนังสือนะคะ ก็คือตรงนี้ด้านบนตรงนี้เลย อันแรกช่องแรกเลยนะคะ ถ้าเป็นทางฝั่งด้านข้างก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีให้เลือก ทีนี้เนี่ยตัวฟอนต์ ไหนที่มันใช้ได้ก็จะเป็นตัว TT แบบนี้นะคะ ในเครื่องของลูกค้านะคะ ก็จะเป็น TT แบบนี้ที่สามารถใช้ได้ อันนี้จิ๊บ จะลองใช้เป็น ลองฟอนต์อื่นที่มันแตกต่างนะคะ ลองใช้ฟอนต์นี้ ก็จะเป็นอีกฟอนต์หนึ่งนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยอยากใช้ ตัวลาย อยากจะใช้ฟอนต์เหมือนชมพูใช้เนี่ย เราก็ไปที่ Move ก่อนนะคะอย่าลืม ไปที่ Move เพื่อที่จะทำการเปลี่ยน สีนะคะ เปลี่ยนสี ทีนี้เนี่ย มันยังเป็นสีเขียวอยากได้สีชมพูแบบชมพูแบบนี้นะคะ คลิกคลิกคลิก สีข้างบน ทีนี้เนี่ยเราออกมาข้างนอกนี้ก็จะเป็นเอาเมาส์ออกมาตรงชมพูเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเครื่องหมายเหมือน เมาส์เราก็จะเป็น ลักษณะเหมือนจะดูดสีได้ก็ดูดไปนะคะ ดูดไปแล้วก็กดโอเค โอเค ทีนี้ เราอยากได้ฟอนต์แบบ ชมพูนะคะ เราก็ไปเลือกตรงฟอนต์เหมือนเดิม เมื่อกี้เราใช้ฟอนต์อะไรเราลืมแล้ว เราก็ไปที่ move ก่อน ไปที่ move แล้วก็ไปติ๊กที่ชมพูก่อนนะคะ ติ๊กที่ชมพู แล้วก็ ไปดูซิว่าฟอนต์ของชมพูเนี่ย ใช้ฟอนต์อะไร ก็ใช้ฟอนต์นี้นะคะ move แล้วก็มาติ๊กที่ตัว M ตัวลายที่เราจะ โอเค ก็คือเราต้องการฟอนต์แบบข้างบน เราก็มาติ๊กดูว่าตัวนี้มันเป็นฟอนต์อะไร ก็คือตัวนี้นะคะ JPG ก็จำไว้นะคะ มาที่ ใช้ตัว T แล้วก็ทำการลากให้ดำ แล้วก็เปลี่ยน ให้เป็น JPG ตรงนี้ ถ้ามันตัวใหญ่เกินไป ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือ เอาเมาส์นะคะไปติ๊กที่มุม ให้มันเป็นรูปขยายหดแบบนี้ แล้วก็ ที่คีย์บอร์ดนะคะ กด Shift แล้วก็เมาส์ คลิกเมาส์ซ้าย แล้วก็ดึงลาก ดึงลงมานะคะ เป็นการย่อ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบ โปร แล้วก็โอเคอยากให้มันเป๊ะ ก็ ทำอีกวิธีหนึ่งก็คือการ ลากอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือตัวหนังสือ ขนาดของตัวหนังสือตอนนี้ก็คือ 14.57 นะคะ เราจะต้องการให้มันเล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้ก็คือลองไปที่ 12 12 โอเค 12 ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ 12 แล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น 12 นะคะ อย่าลืมว่าวิธีการที่เราจะเปลี่ยนสลับ layer เนี่ย สำคัญเลยก็คือการใช้เครื่องมือ move แน่นะคะ มันไม่ได้ไม่ใช่เครื่องมือ move หรอกแต่ติ๊กเรียกมัน move นะคะ เพราะมันไว้สำหรับย้ายแล้วก็ยืดหด การจะเปลี่ยน layer แต่ละครั้งเนี่ย มันจะไม่เหมือน Word นะคะ Word นี่มันจะ enter แล้วมันก็จะลงมาที่ บรรทัดหนึ่งได้เลย แต่อันนี้เนี่ยมันเป็น layer เห็นไหมคะ เป็น layer วิธีการจะจับมันแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องไปใช้ที่ตัว move และวิธีการที่จะเปลี่ยนตัวหนังสือหรือเปลี่ยนสีเนี่ยก็ต้องไปที่ตัว T อย่างนี้นะคะ กดตัว T แล้วก็เอาไปติ๊ก ติ๊ก แล้วก็ครอบให้เป็นสีดำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เล่นลูกเล่นได้ตามต้องการ ในฝั่งของ character นะคะ หรือว่าข้างบนตรงแถบข้างบนตรงนี้นะคะ ทั้งเปลี่ยนสีและเปลี่ยนฟอนต์ โอเค ส่วน รูปก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะคะ แต่รูปเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ด้านหลังตลอดเพื่อที่จะ ให้มันเป็นการแสดงแค่เฉพาะในส่วนที่เราต้องการก็คือวงกลมของป้ายนี่เองนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเต็มแบบนี้แหละค่ะ โอเค ก็จบการสอนวิธีการซ้อนภาพ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ลูกค้าที่จะนำไปทำป้ายตัวแทนหรือว่าจะเอาไปทำเป็นการซ้อนภาพแบบอื่น ก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบวิธีการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ